ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศประเด็นนั้นก็คงจะสรุปตามคำถามว่าฝนหมดหรือยังหมดแน่นอนครับ ในส่วนของอากาศเย็นก็ยังคงมีอากาศเย็นต่อไปแต่ว่าคงอยู่ในช่วงอากาศเย็นซึ่งอุณหภูมิระหว่าง 20 องศา 23 องศานี้ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ดีมากสำหรับการเจริญเติบโตในระยะของการออกดอกกระแสลมที่แรงขึ้นมาบางส่วนหรือในบางพื้นที่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นการเร่งเร้าหรือกระตุ้นความเครียดให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเวลานี้สิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการออกดอกของทุเรียน ประเด็นในส่วนของท่านที่ได้สอบถามมานะครับแล้วก็ค่อนข้างจะตรงกันหลายท่านทีเดียวดอกมันมาแล้วมันก็ชะงักดอกมันมาแล้วมันก็หยุดชะงักตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมาอีกแล้วและไอ้ดอกรุ่นนี้เนี่ยมันจะเพี้ยนไปอีกไหมหรือมันจะฝ่อไหม ประเด็นก็คงตอบได้ว่าถึงณเวลาตรงนี้แล้วเขาคงไม่ฝ่ออีกแล้วครับเพียงแต่ว่าเรานั้นจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการจัดการให้ถูกต้อง และตรงกับความต้องการของพืช ซึ่งในความต้องการของพืชนั้นแต่ละ ชนิดก็แตกต่างกันแม้แต่ทุเรียนเนี่ยนะครับ อยู่ในสวนเดียวกัน สวนติดกันก็ยังมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้น เราก็พยายามที่จะให้สาระให้ความรู้เป็นความเข้าใจในการที่เราจะนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปสู่การประกอบการตัดสินใจว่าเราควรจะจัดการอย่างไรปัจจัยอะไรที่เราควรจะนำมาใช้ปัจจัยเหล่านั้นคืออะไรไปทำหน้าที่อย่างไรมันก็จะทำให้เรานั้นสามารถใช้ปัจจัยเหล่านี้ได้ประหยัดประโยชน์และก็มีประสิทธิภาพ ก่อนอื่นก็อยากจะเรียนข่าวประชาสัมพันธ์นะครับกับในงานเหมันมิวสิกของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ในวันที่ 29 พฤศจิกายนพี่ทัศกรครับงานของเรานั้นเป็นงาน ส่งท้ายความสุขของปีดาราที่มาให้ความสุขกับเราก็คือเป็กกี้ศรีธัญญาผมย้ำนะครับว่าบัตรใกล้หมดเต็มทีแล้วก็ให้รีบไปติดต่อกับชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เป็นคำแนะนำนะครับแต่เป็นการตอบประเด็นในข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกทุเรียน ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับไม้ผลอื่นๆวันนี้เป็นในลักษณะของการอธิบายเหตุผล ประเด็นคำถามส่วนใหญ่แล้วก็มาจากกรณีของดอกทุเรียนที่มันไม่มาดอกมันไม่ออกออกมาแล้วชะงักทำไมมันถึงชะงักมันชะงักเพราะอะไรเราจะต้องใช้ปัจจัยอะไรเข้าไปสู่การบริหารจัดการ เรื่องนี้นะครับผมนำเรียนอย่างนี้ว่า เราคงไม่ได้ให้เป็นคำแนะนำแต่ เราจะมาแจกแจงเหตุผลให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทราบ ว่ามันเกิดจากประเด็นอะไรและในปัจจุบันเนี่ยทำไมเราถึงมีปัจจัยที่หลากหลายมากมายนัก ประเด็นนั้นก็คงเป็นเรื่องของสาเหตุ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจในเรื่องหนึ่งนะครับว่าพฤติกรรมในส่วนของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนพืชหรือสัตว์ จะต้องมีระบบของการขยายพันธุ์เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนตีกลับเข้ามาในส่วนเฉพาะพืช เราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนว่าพืชทุกชนิดจะต้องมีการออกดอกนั่นก็คือการขยายพันธุ์ และการออกดอกและการขยายพันธุ์นั้นจะต้องเกิดขึ้นในสภาวะที่เขาได้รับผลกระทบ นั่นก็คือความเครียด ความเครียดเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้รับความรู้สึกว่าเขานั้นจะต้องตาย เมื่อเกิดความรู้สึกเหล่านั้นก็จะต้องเตรียมการเพื่อการขยายพันธุ์ นี่คือระบบที่เป็นได้ในส่วนของทุกๆอย่าง ในสิ่งมีชีวิตประเด็นในส่วนของการที่ไม้ผลออกดอกได้นั้น มันก็จะต้องเกิดจากสภาวะ สิ่งแวดล้อมเป็นตัวที่มีอิทธิพลสูงถึง 80% ในปัจจุบัน เราก็มีกระบวนการวิทยาการจัดการที่จะเข้าไปสู่กระบวนการบังคับ ทำให้เขาออกดอก นอกฤดูกาล ก็เปรียบเสมือนกับการทำนอกฤดูอย่างเช่นกรณีทุเรียนเราก็ใช้ในส่วนของฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาซอนหรือแพคโคบิทาโซน หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าสารทุเรียน ในส่วนของ ลำไยเราก็จะมีในกลุ่มของสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรต นี่คือยกตัวอย่างว่า ปัจจัยเหล่านี้ในปัจจุบันนะครับ ด้วยเหตุผลจึงต้องเป็นส่วนที่มีออกมามากมาย ปัจจัยเหล่านี้ ถามว่า ในกระบวนการที่เขาจะทำการผลิตขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องมีเหตุผลมาทางหลักทางวิชาการ นั่นหมายความว่าพฤติกรรมในการเจริญเติบโตที่เราเรียกกันในภาษาที่นักวิชาการก็จะเรียกว่าสรีรวิทยาของพืชการเจริญเติบโตของพืชมันจะต้องมีระบบมี กระบวนการมีกลุ่มปัจจัยเพราะฉะนั้นปัจจัยที่เรานำมาใช้ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นการ ผลิตขึ้นมาเรียนแบบโครงสร้าง ที่พืชเขาทำการผลิตไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโน ในเรื่องของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตในเรื่องของฮอร์โมนจะเป็น gibberellic acid หรือจะเป็นในส่วนของไซโตไคนินหรือจะเป็นในส่วนของ naphthalic acid อะไรก็ตาม ให้เข้าใจนะครับว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็น Product ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นการผลิตขึ้นมาทั้งในด้านเคมีส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งผลิตจากในกลุ่มของ สิ่งมีชีวิตก็คือเชื้อรา เราจะเรียกกันว่าเป็นพวก biostimulant หมายถึงการเอาสิ่งมีชีวิตไปกระตุ้นไปแปรสภาพสารบางอย่างให้ผลิตขึ้นมาใกล้เคียงหรือเป็นลักษณะเดียวกันกับในส่วนของที่พืชทำการผลิต หรือพืชต้องการใช้ เท่ากับว่าปัจจัยเนี่ยจะมี2ส่วนครับส่วนหนึ่งคือเป็นสารเคมีอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของ สิ่งมีชีวิตที่ผลิต จากพืชก็ได้จากสัตว์ก็ได้ ในส่วนของฮอร์โมนเองก็จะเป็นการเลียนแบบโครงสร้าง ดังนั้น ให้เข้าใจว่า พฤติกรรมในการเจริญเติบโตของพืชในปัจจุบันในเรื่องของการออกดอกปัจจัยที่มีอยู่ในทุกวันนี้ก็คือ สร้างขึ้นมาเพื่อ ที่จะไปเสริมให้กับพืช ตามที่พืชเขาผลิตเองแล้วไม่พอใช้หรือไม่ได้ผลิต อันเนื่องการจากการไม่ผลิตเนี่ยก็จะมาจากความสมบูรณ์ไม่เพียงพอหรือปัจจัยที่เราให้ทุกวันนี้มันเสื่อมสภาพ นี่คือความหมายที่ผมอยากจะอธิบายให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพก่อนนะครับว่าการขยายพันธุ์ หรือการออกดอกของไม้ผล มันจะต้องเกิดจากในหลักการตรงนี้สมบูรณ์สมดุล มีปัจจัยเป็นการสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวย ในสภาวะที่ไม่สมบูรณ์ไม่สมดุลหรือสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยเราก็จะไปหาปัจจัยเหล่านี้แหละครับมาเสริม เพราะฉะนั้นการเสริมไม่ใช่เป็นการบังคับเป็นการสนับสนุนเอาสารที่พืชต้องการ มาสนับสนุนให้กับพืช ให้พืชนั้นได้รับพลังงานเหล่านี้แล้วก็ไปสู่การขยายพันธุ์ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการออกดอกผมก็ได้อธิบายมาแล้ว ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูประเด็น ว่าแล้วในส่วนของพืชโดยเฉพาะทุเรียน ทำไม ในส่วนของช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายตุลา ต้นพฤศจิกามาถึงกลางเดือนพฤศจิกายน เราเห็นการพัฒนาดอก ทยอยออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ ในบางสวนออกมาแล้วชะงักพอชะงักเสร็จท่านก็พ่นสะสมใหม่ เขาก็เคลื่อนตัวมาอีก รุ่นที่สอง เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าก็ เปลี่ยนใบอีก กลุ่มตาเหล่านั้นก็หยุดการพัฒนา และก็มาถึงปัจจุบันก็เริ่มพัฒนากลุ่มตาใหม่เป็นชุดที่3พี่นศกรครับ ประเด็นคำถามคือท่านถามว่ามันเพราะอะไร ถ้าเราจะพูดในหลักการทาง วิชาการ ก็คือเขาขาดความสมบูรณ์เป็นประเด็นที่หนึ่งกับขาดความสมดุลของฮอร์โมนเป็นตัวที่สอง ทีนี้ประเด็นไอ้ขาดความสมดุลเนี่ยถ้าในตำราเก่าเขาก็เรียกว่า CN ratio หมายความว่ามีพลังงานพวกคาร์โบไฮเดรตต่ำ แต่มีไนโตรเจนสูง ไนโตรเจนมาจากไหนมาจากน้ำมาจากฝนตกมาจากความชื้นนะครับ อันนั้นก็คือสัดส่วนของ CN ratio ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ยังใช้ตำรานี้ แต่ ในส่วนของอีกตำราหนึ่งหรือแนวทางหนึ่ง เป็นความสมดุลระหว่างฮอร์โมน gibberellic acid ก็คือฮอร์โมนที่ได้แตกใบอ่อนฮอร์โมนที่เป็นตัวยืดยาวของเซลล์เป็นฮอร์โมนที่ ทำให้ ไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยเปลี่ยนเป็นใบ หรือแตกใบอ่อน กับฮอร์โมนที่เป็นตัวส่งเสริมการออกดอกก็คือไซโตไคนิน ซึ่งไซโตไคนินที่พืชผลิตนั้นก็ต้องมาจากสภาวะความเครียด นี่คือประเด็นซึ่งจะยึดตำราไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่ผู้ที่นำเสนอแต่ ในส่วนของ เหตุผลก็คือเขาไม่สมดุลเท่านั้นเองจากฮอร์โมนหรือจากสัดส่วนระหว่าง แป้งน้ำตาลกับไนโตรเจนกับฮอร์โมน gibberellic acid กับไซโตไคนิน พอมาถึงตรงจุดนี้ เราก็ต้องย้อนกลับมาดูในเรื่องของความสมบูรณ์ละ พี่น้องเกษตรกรครับ ถามว่า ความสมบูรณ์เหล่านี้ เราย้ำกันมาตลอดว่าทุเรียน ถ้าเป็นกลุ่มผู้ทำสารก็จะมีใบ2รุ่นใบ แล้วก็บังคับให้ออกดอกแล้วก็ทำใบรุ่นที่3หลังจากออกดอก ถ้าเป็นทุเรียนธรรมชาติก็จะได้ใบที่3แล้วก็ออกดอก หลังจากนั้นก็ติดผลไปจนกระทั่งผลโตแล้วก็แตกใบอ่อนใหม่เป็นรุ่นที่4ดังนั้นในส่วนของความสมบูรณ์ตรงนี้เราจะมีข้อมูลขัดแย้งอย่างเช่นทุเรียน ทำไมบางต้นเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เลยแต่มันออกดอกได้ พี่น้องเกษตรกรครับนี่คือเรื่องที่ผมกำลังจะอธิบายให้เข้าใจว่า เพราะสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะพืชเนี่ย มันกำลังใกล้จะตายใกล้จะสูญพันธุ์จึงมีคำสั่งให้เรื่องของการขยายพันธุ์ ก็คือการออกดอกนั่นเอง เราจะสังเกตได้ว่าทุเรียนที่ต้นเจ็บป่วยเหล่านั้นที่เขาออกดอกได้เร็วเนี่ยเขาจะมีใบอยู่ในระดับที่เป็นใบแก่ ใบไม่มาก ใบแก่เอ้าแล้วทำไมออกดอกได้ก็คือคำสั่งนะครับคำสั่งให้ออกดอกแต่ดอกเหล่านั้น จะออกมากออกน้อยอย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นผลได้ เพราะเขาออกดอกได้ก็จริง แต่เขาไม่มีโรงครัวเป็นใบที่มีคุณภาพที่จะมาเลี้ยงผล เราหยุดกันในประเด็นแค่ออกดอก ดังนั้นทุเรียนใกล้จะตายก็ออกดอกได้ทุเรียนที่เครียดหนักก็ออกดอกได้แต่ปริมาณดอกนั้นขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ เราเจาะลึกเข้ามาอีกว่าเอาถ้าอย่างนั้นอย่างทุเรียนของเราทำไมปลายเดือนตุลาก็เริ่มเห็นดอกอันเนื่องมาจากสภาวะอากาศเริ่มเอื้ออำนวย มีฝนทิ้งช่วงมีแสงแดดยาวนาน ใบมีความสมบูรณ์ก็เริ่มที่จะย้ายพลังงานลงมาจากใบ ลงมาที่ปลายกิ่งเริ่มฟอร์มตาดอก แต่หลังจากนั้น เกิดภาวะฝนตก มีความชื้นสูง เรียกว่าเป็นปริมาณไนโตรเจนที่สูงขึ้น ในทฤษฎีของ CN ratio หรือจะเป็นทฤษฎีของฮอร์โมน GA Gibberellic acid ก็คือหมายความว่าไนโตรเจนสูงทำให้ เกิดการเปลี่ยนโครงสร้างคือหยุดคำสั่งภายใน พืชเมื่อได้รับ ความรู้สึกจากไนโตรเจนที่สูงเขาก็มีคำสั่งหยุดการขยายพันธุ์ก็คือไม่ได้ออกดอกต่อ คำสั่งภายในเนี่ยมันจะเกิดเป็นคำสั่ง เมื่อหยุดเนี่ยมันมาจากองค์ประกอบไหนก็คือไนโตรเจนที่สูงหรือความเครียดที่ลดลงนะครับหรือระดับฮอร์โมน gibberellic acid มันสูงขึ้น หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มพักตัว ใหม่ เมื่อพักตัวจนกระทั่งสถานะอากาศเริ่มเอื้ออำนวยมีฝนทิ้งช่วงให้กับเรามีความร้อนความแห้งแล้งเริ่มเข้ามาเขาก็ฟอร์มตาใหม่เป็นรุ่นที่สอง ตามลงมาอีก จากปลายกิ่งก็มาเหลือกลางกิ่ง มาถึงกลางกิ่งเสร็จปรากฏว่าในปีการผลิตนี้ เกิดสภาวะฝนตกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นความชื้นในไนโตรเจนเหล่านี้แหละครับเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนหรือไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งภายใน ดังนั้น พลังงานที่จะถูกเคลื่อนย้ายลงมาตามคำสั่ง เมื่อคำสั่งเปลี่ยนแปลงมันก็จะหยุด จนกระทั่งมาถึงณเวลานี้ เป็นรุ่นที่3แล้ว รุ่นที่3นี้จะเป็นรุ่นตัวจริงเพราะอะไรเพราะเราทราบเราเห็นแล้วครับว่าอากาศเย็นกระแสลมแรงทุเรียนฟอร์มตาดอกมาแล้วใบแก่แล้วยอดตั้งแล้ว ทุกอย่างเอื้ออำนวยเพราะฉะนั้นดอกรุ่นนี้จึงกลายเป็นดอกรุ่น ที่จะเคลื่อนตัวออกมาได้เพราะเหตุผลว่าคำสั่งภายในไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่คือโครงสร้างภายใน ดังนั้น ถ้าเราจะมาย้อนกลับล่ะแล้วปัจจัยอะไร ที่เป็นตัวที่จะไปทดแทนหรือไปชดเชย ที่จะทำให้ คำสั่งในการออกดอกไม่มีการเปลี่ยนแปลง ประการแรก สิ่งที่เราใช้กันอยู่เป็นหลักการสำคัญก็คือระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เราให้ไปกับทุเรียน ในระยะใบ เขาก็มีกรอบระยะเวลาอยู่คั้นพอเราให้ในอัตราต่ำ ระยะเวลายาวนานเกิน60วัน เปอร์เซ็นต์สารเหล่านี้ก็จะลดลงพอลดลงก็ไม่มีอำนาจในการไปควบคุม เพราะฉะนั้นคนที่ทำการให้สารอย่างผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ จะต้องเข้าใจถึงอัตราที่ให้กับระยะเวลาของสารที่ยังคงมีประสิทธิภาพ แต่เราให้เข้าใจว่า ตัวฮอร์โมนตัวพาควิพาโซนนั้นเขาเป็นศัตรูกับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ในฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ในพืชต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้ ผมเคยอธิบายเรื่องนี้แล้วว่าคนที่ทำสารอดน้ำหนัก อดน้ำนานไม่ให้น้ำเลย กลัวใบอ่อนจะมาสุดท้ายดอกก็มาไม่ได้ เพราะระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ต่ำเกิน ผิดปกติ จึงไม่ออกดอก ต้องเข้าใจว่าระดับฮอร์โมน GA นั้นเขาจะต้องมีในระดับที่สมดุลกับฮอร์โมน ที่ตัว เป็นคำสั่งให้ออกดอก เหตุผลตรงนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด คู่หูเปิดตาดอก Black Flower บวก Black Cycanin Black Flower สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลสกัดเย็น บวกโปรลีนอะมิโน ช่วยส่งเสริมการออกดอก Black Cycanin ไซโตไคนิน เข้มข้น ช่วยให้ออกดอกเร็ว สม่ำเสมอ อัตราการใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา อย่าลืม เลือกคู่หูเปิดตาดอก เสริมการออกดอก ออกผลดี ต้องผลิตภัณฑ์จาก Black Panther Agritech จำกัด
บริษัท JAM Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 7 30 10 เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอกทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เจนไนป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ 10-20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ลุยจิอะมิดา 35% เนื้อครีมกำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้งแมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรแจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งอัตราการใช้ 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรโพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืชเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคยอดเน่าโรคราน้ำค้างไม่มีพิษตกค้างป้องกันโรคพืชปลอดภัยจากโรคพืชอัตราการใช้ 30-40 ต่อน้ำ 20 ลิตรหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับถ้าเป็นของบริษัท JAM Tech ก็จะซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาแต่ถ้าเป็นในส่วนของบริษัท Bullfrog Interchem หรือจะเป็น Black Panther หรือจะเป็นปุ๋ยราชสีห์ก็ต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา ทีนี้เรามาดูต่อว่าอ้าวแล้วปัจจัยตัวต่อมาล่ะ ที่จะไปช่วยให้เกิดความสมบูรณ์ ก็คือพลังงานที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าพลังงานที่ ทำให้เกิดการออกดอกนั้นย้ายมาจากไหนย้ายมาจากใบ จากใบที่อิ่มเต็มแล้ว ถึงจะย้ายลงมา เพราะฉะนั้นกรณีที่ตาดอกเคลื่อนลงมา ประเด็นคำถามก็คือเขาเคลื่อนลงมาจากตัวไหนก็จากบทบาทหน้าที่ของแคลเซียมโบรอน ซึ่งเป็นคำสั่ง ในเรื่องของการให้เกิดการขยายพันธุ์คือให้ออกดอก ก็จะต้องย้ายลงมาด้วยบทบาท ส่วนกลุ่มปัจจัยไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนหรือสารกระตุ้น บำรุงต่างๆเช่นอะโทนิก ก็จะเป็นปัจจัยที่ไปเสริมตรงกลุ่มตาเหล่านั้น รวมถึงในตำแหน่งของใบ การพ่นไปที่ใบ หลายท่านก็กังวลว่ามันจะทำให้แตกใบอ่อน คือการแตกใบอ่อนของทุเรียนนั้นต้องเข้าใจในความหมายว่านะครับอายุใบเขาต้องได้ สิ่งแวดล้อมต้องได้ เขาจึงจะแตกใบอ่อนได้เพราะฉะนั้น กรณีที่เราดำเนินการเติมพลังงานเข้าไปที่ใต้ใบและท้องกิ่งนั้นก็คงไม่ได้มีผลต่อการทำให้แตกใบอ่อนแต่เป็นการเพิ่มพลังงานเข้าไป โพแทสเซียม สูงก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการขยายพันธุ์ ฮอร์โมนไซโตไคนินที่เราเลียนแบบขึ้นมา จะเป็นแบบเคมีหรือจะเป็นสาร biostimulant ก็ตาม เราก็จะเอามาเสริมที่ตำแหน่งของกลุ่มตา แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเป็นฮอร์โมนที่พืชผลิตเอง เขาจะมีปริมาณอัตราความเข้มข้นสูง แต่ถ้าเป็นตัวที่เราผลิตขึ้นมาอาจจะมีความเข้มข้นต่ำดังนั้น การใช้ปัจจัยในกลุ่มเหล่านี้ก็จะต้องเจาะไปที่ในกลุ่มตาและต้องใช้ในอัตราสูง ตัวอื่นๆล่ะ อย่างเช่นในกลุ่มของตัวจุลธาตุหรือธาตุอาหารเช่นสังกะสีหรือธาตุอื่นๆก็มีส่วนครับที่จะไปกระตุ้นให้ พืชนั้นได้รับ และไปลดข้อบกพร่องอย่างเช่นถ้าอากาศหนาวจัด เขาก็จะหยุดการออกดอก หนาวจัดเนี่ยความหมายเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า16องศานี่เขาหยุดแล้วนะครับทุกอย่างจะหยุดการเจริญเติบโตถ้า18องศาเซลเซียสอันนี้เนี่ยยังพอที่จะช่วยได้ ฉะนั้นในกลุ่มสารที่ลดความเครียด สารลดความเครียด อยู่ในกลุ่มไหนมีอะโทนิก มีพวกกลุ่ม biostimulant ซึ่งมีกลุ่มอะมิโนเป็นพวกเปปไทด์คือเอากันว่าในอะมิโนเนี่ยมันจะแยกเป็นกลุ่มต่างๆนะครับ เรามักอาจจะได้ยินคุ้นหูกันเป็นพวกเปปไทด์บ้างอะไรบ้างนั่นแหละครับคือกลุ่มที่เป็นพลังงานที่จะเอาเข้าไปเสริม เพื่อให้เขาชดเชยหรือทดแทนในสภาวะที่เกิดความเครียด เพราะถ้าเครียดเขาจะไม่เจริญเติบโตหยุดชะงักเหมือนกับกบจำศีล ดังนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นปัจจัยที่สร้างขึ้นมาแล้วก็นำเอามาใช้เพื่อที่จะไปสนับสนุน ในปัจจุบันจึงมีสารมากมายออกมา ด้วยเหตุผลว่า ทรัพยากรธรรมชาติเรา ความอุดมสมบูรณ์ของเราปริมาณธาตุอาหารในดินก็ลดลงทุกอย่างไม่ว่าธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมดินฟ้าอากาศก็แปรปรวนฝน8แดด4ไม่มีแล้วมีแต่วันเดียว3ฤดู พืชจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปกระทบจะชะงัก สิ่งที่ผมกำลังอยากจะอธิบายต่อก็คือว่าเมื่อสถานะอากาศพลิกผันเปลี่ยนแปลงปัจจัยเราจะต้องให้ก่อนนะครับไม่ใช่เป็นการให้เพื่อแก้ แต่เป็นการให้เพื่อป้องกันดังนั้นในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ฟังในรายการบอกอุ้ยหมอทุเรียนแนะนำตัวนู้นแนะนำตัวนี้ ด้วยเหตุผลตรงนี้ครับว่าเราจะต้องมีการให้น้ำก่อนแล้วนำปัจจัยเหล่านั้นไปเสริมเพียงแต่ว่า พี่น้องเกษตรกรท่านจะต้องเป็นผู้วิเคราะห์ให้ได้ว่าณเวลาตรงนี้เหตุผลที่ทุเรียนของเราไม่ออกดอกเนี่ยมันเกิดจากปมสาเหตุใด ไนโตรเจนสูงความชื้นสูงหรือว่าสะสมไม่พอหรือว่าความสั่งมัน เกิดความเครียดมากเกินไปแล้วเราจึงจะหาปัจจัยเหล่านี้ไปเสริม ให้ถูกต้องเราก็จะได้ประหยัดสำหรับผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนำเรียนนะครับ ก็คือตัว Black Panther สูตรคู่หูเป็น Black Flower และในส่วนของ Black Psychotin และ ตัวซีตินจากบริษัท Blue Frog Interchem จำกัด ซึ่งในส่วนของพี่น้องเกษตรกรก็คงจะอยากทราบรายละเอียดอย่างแบ็กโซมิโนก็คือในส่วนของสารสกัดจากสาหร่ายบวกพลังงานในรูปของอะมิโนนะครับอันนี้ในส่วนของ Black Flower ก็จะเป็นสารสกัดสาหร่ายบวกโปรตีนอะมิโนในส่วนของซีตินก็คือ สารในกลุ่มของฮอร์โมนไซโตไคนินในกลุ่มย่อยลงมาแล้วเรียกว่าซีเอตินนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนในการส่งเสริมการออกดอกในวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ